ขออนุญาตเข้าเรื่องที่ทั้งประเทศอยากจะรู้หน่อยดีกว่า
เรื่องนี้ดีกว่าเรื่องที่คู่สวีทหวานแบบ
ค่ะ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 
เมาเรื่องชาวบ้านอีกแล้วพี่อ้อมมาเราต้องเมาเลยใช่ไหม
สุดๆอ้าวรายการเราก็ต้องเมาส์อยู่แล้ว
ก็อยากรู้เหมือนกัน
เอาซิเอาซิเรื่องอะไรเอาซิ
ใช่ คู่ที่เขาสวีทกันมากๆ
อ่ะ
ก็คือนี่ค่ะ
เออ
นี่ไงนี่ไงตามภาพข่าว
พี่แตงโม กับพี่โตโน่
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นกิ๊ฟ
เขามีข่าวว่าตอนนี้เลิกกันแล้วจ้ะ
คือตอนก่อนหน้านี้เนี่ยจะมีข่าวเรื่องของแตงโมเป็นกระแสนะที่ขายตัวอันนี้เพื่อนเขาปล่อยข่าวมาแตงโมก็ต้องออกมา
ฮะ
อุ้ยเหรอ
ปฏิเสธ
ใช่เอาไม่รู้เรื่องเหรอเขาขึ้นไอจีเลย
ล่าสุดเนี่ย ต้องบอกว่าสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาไม่ว่าจะไปที่ไหนทุกคนเนี่ยไลน์มาถามวู้ดดี้ว่าจริงหรือเปล่าผมก็บอกว่าจริงเรื่องอะไร
อ๋อ
ครับ
เขาบอกว่าเรื่องแตงโมกับโตโน่เราบอกว่าทำไมเกิดอะไรขึ้นก็แต่งกันไปแล้วมันจบไปแล้ว
อืม
โอ้ยเลิกแล้วพี่แล้วก็เลิกยังไง
เขาบอกว่ามีการเปลี่ยนอินสตาแกรมไง
ไม่ตกลงบอสสนิทกับพี่แตงโมเนี่ยตกลงเขาเลิกกันไหม
คืออย่างนี้ คือเราสนิทกันทั้งคู่นะครับแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเขาอ่านนิดนึง
อ่า ครับ
ใน Line ในโทษทีใน IG
เขาเปลี่ยน
อืม
เปลี่ยนจาก Melon Official นะครับเป็น
เปลี่ยนไอจี
Melon First Chapter เหมือนมาเริ่มหน้าใหม่
อื ม
เริ่มกันใหม่ครั้งหนึ่ง
ว้าย
อื
แล้วคุณคิดดูป้ายคำว่า
ม
close อย่างเงี้ยอ้อมมันแปลว่าอะไรอะ close
ปิดไง
วิเคราะห์
เขา
ปิด
วิเคราะห์
บอกว่าเขาปิด IG
ปิดไว้ไง
แล้วเขาบอกว่าปิดก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยแถลง
first อะไรอะ chapter
ค่อยแถลงข่าวทีหลัง
ไม่แต่นักข่าวก็มีโทรถามคุณแตงโมซึ่งคุณแตงโมก็บอกว่ายังไม่ขอพูดถึง
ค่ะ
ครับ
อ่า
แล้วก็ บอกว่าตอนนี้เข้าโรงพยาบาลทอนซิลอักเสบแล้วเขาก็ถาม
ครับ
อ๋อ
ว่าเรามีปัญหากันหรือเปล่าคุณแตงโมก็บอกว่าเดี๋ยวเอาไว้ก่อนละกัน
อืม
ก็เอาเป็นว่าอย่างเงี้ยจะต้องมีเกิดเหตุเกิดแน่ๆ
ก็ยังไม่มีคำตอบ
ยังไงคะ
แต่เป็นเหตุใดๆใช่ไหมดูจากสถานการณ์ใน IG แล้วนะดิฉันคิดว่า
ไม่รู้ว่าเล็กหรือใหญ่จำได้ว่าล่าสุดประมาณหลายเดือนที่แล้วเนี่ยก็มีปัญหาแบบเนี้ย
ครับ ครับ
อืม
เออ
มันรักไม่ลงตัวแล้วเหมือนจะเลิกกันปรากฏก็เคลียร์กันได้
อืม
แล้วก็กลับมาโอเคดังนั้นอาจจะเหมือนที่อ้อมบอกมีปัญหานิดๆหน่อยๆไม่ลงตัวแต่คงน่าจะเคลียร์กันอยู่
ใช่
อาจจะงอนกันอะไรอย่างนี้เป็นเรื่องปกติ
ไม่แต่มันถึงขั้นแบบทิ้ง IG คนตามเกือบจะ1 ล้านคนแล้วนะ
ฮะทิ้งเลยเหรอ
ไม่แต่
ใช่เขาปิด IG ทิ้งเลยเขา
ฮะ
คือไอจีของเขาอะเหรอ
สร้างใหม่เลยใช
โอ้โห
เอาเหร่อ
อารมณ์โมโหบางทีเนี่ยมันก็ไม่สนใจอะไรทั้งนั้นนะเคยเป็นป่ะ
อันนี้ต้องถาม
แล้วเขา IG ใหม่เขาเซตเป็น private แล้วนะ
เป็นคุณถ้าคุณเลิกกับบี้เนี่ยคุณจะทิ้ง
เดี๋ยว
ไม่ได้
ยังไม่ได้คบครับ
เออ
โทษ
ผมเดี๋ยวครับผมเดี๋ยว
อ้าวเดี๋ยวขนาดนั้นยังไม่ได้
คุณปิดคุณ
ขนาดนั้นยังไม่ได้เรียกว่าคบเหรือคะคุณน้อง
ยังค่ะหนูยังดูอยู่ค่ะหนูไม่คบ
ว้ายตายแล้วว้ายพี่อ้อมไม่รู้
ใช่ไหมอ้อม
กับใครง่ายๆค่ะพี่
เลยอ่ะ
ตาย
อ้อม
แถวบ้านเราเรียกว่ากำลังจะมีลูกก็ล่ะใช่ไหม
แล้ว
ยังค่ะยังค่ะ
โอ้โห โอ้ย
ยังไม่ได้ว่าคบอีกเหรอคะ
นะครับ
ยังค่ะคือ
นั่นอ่ะ
สมมติคุณมีแฟนแล้วคุณเลิกคบคุณจะทิ้งไอจีคุณไหม
ใจแข็งประมาณนึงเลย ไม่อะหนูยังไม่เคยทิ้งเลยไปดูเก่าๆดิยังอยู่เลย
คุณทิ้งไอจีไหม
ไม่ลบ
เออ
ผมอะฮะผมไม่ทิ้งเพราะว่าเขาไม่กล้าทิ้งผม
อ้าวโอ้
เฮ้ยคุณเขาทิ้งคุณไปแล้ว
เหรอเลือกได้
อย่าเยอะอย่าเยอะอย่าเยอะ
คุณไม่รู้เหรอเอ้ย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 
ไม่แต่ประเด็นของคุณแตงโมแล้วก็คุณ
โตโน่
โตโน่
โตโน่เนี่ยตกลงเขาทะเลาะกันจริงเลยฮะ
เอาโตโน่มาให้ข่าวว่าเป็นเรื่องไร้สาระ
เออ
นะฮะและยังคงมั่นใจในตัวแตงโมเหมือนเดิมก็ต้องดูกันต่อไปว่ามันจะเป็นยังไง
เออ ดูกันต่อไป
อันนั้นน่ะที่เขา
นะครับ
ต้อง
ให้อ่ะเขาหมายถึงเรื่องขายตัวนะ
เขาอาจจะโกรธ
ฮะ
ว่าเป็นเรื่องไร้สาระแล้วก็มั่นใจ
เรื่องนี้ก็ได้หรือเปล่าเขาอาจจะโกรธเรื่อง
โทษ
ในพี่แตงโม
เอาคนละประเด็น
คนละประเด็น
ใช่แต่ว่าเรื่องใหม่เนี่ยยังไม่มีใครตอบ ไปถามเชอเบลเพราะว่าเล่น
เชอเบลดาราเอ็กแซกใช่ไหม
ใช่เขาก็บอกว่ายังไม่อยากยุ่งคือรู้เรื่องของทั้งคู่แต่ไม่ยุ่ง
เขาว่าไง
อืม
ถามกันเดอะสตาร์กันเดอะสตาร์ก็บอกว่าเห็นมากองก็ดูหน้าเศร้าๆแต่ก็ไม่อยากยุ่งให้ทั้ง
ครับ
อ๋อ
คู่ตอบเองก็รอฟังต่อไปว่า
ต้องรอดูกันต่อ
พี่อ้อมอ่ะพี่อ้อมวงในเขาว่าไง
ยังไงก็เป็นกำลังใจทั้งคู่
วงในไหนล่ะฉันยังไม่รู้เลยวันนี้เดี๋ยวไปเจอกันว่าจะไปถามกันอยู่เนี่ย
เออไปถามซิอยากรู้
แล้ว
การเจอ
ด้วย
ตอบด้วยนะพี่อ้อม
แล้ว การบอกว่าเห็นช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาเนี้ยนะโตโน่เศร้าๆ
ครับ
ใช่
ไม่ก็คนเราแบบคบกันจริงๆมันก็อาจจะมีปากเสียงกันแต่ว่า
ปัญหา
เออ
แล้วแต่ว่าเราจะออกสื่อหรือเปล่าหรืออย่างใดใช่ไหมแค่นั้นเอง
หรือว่าก็อาจจะเปลี่ยน IG เพราะว่าแบบคนฝากร้านเยอะหรือเปล่าเปลี่ยนใหม่เลย
ไม่เอาสิกิฟไม่
แล้วตั้งเดียว
กุ๊บกิ๊บเขามองโลกในแง่ดีมาก
เอาไม่เอา เออ
ตั้ง private ไง
เลยนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยว
อยู่ดีๆกิฟก็มองโลกในแง่ดี
มองโลกในแง่ดีแป๊บหนึ่งค่ะ
อาทิตย์นี้เราจะติดตามกันต่อไปเกี่ยวกับแตงโม
เออ
โอเค
เพราะ
โอ้
คนอยากรู้เอาจริงๆนะ
เออ
เออ
คือหลายๆคนที่รักทั้งคู่เนี่ยอย่างพวกเราเนี่ย
เชียร์อยู่
ก็อยากให้มันเดินหน้าต่ออยากให้เคลียร์กันให้ได้และจะได้จบ
ใช่ ใช่
แต่ก็จะมีหลายคนนะโดยเฉพาะแฟนโตโน่
ครับ
โอ้ตอนที่ผมอ่านในไลน์มีความสุขมาก
อ้าวทำไมงั้น
บอกว่าโตโน่โตขึ้นแล้วฉลาดสักทีอะไรก็เขียนแรงไปนิดนึงผมว่า
แต่จริงๆคิดว่าคนเรามีความรักอะมันเป็นเรื่องที่ดีนะเขา
เออ ครับ
อืม
รักกันคบกันเราไม่รู้เรื่องหรอก คลิปรวดเร็ว
ทันใจ
ไม่รู้จะดูที่ไหน
กดที่นี่เล ย
Woody Talk Channel กด
เร็วๆ
subscribe ด่วน
subscribe ตรงนี้
เอากดสิเอายังไม่กดเขายังไม่กดกด
กด
โอ๊ย
กดกด
จันเย็นจันเย็น
เหมือนโกรธเขาแล้วนะไม่น่ากด
กด